โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่ 10 21 22 23 24
แล็บ22 บาร์
พี่กดแล้วเหรอ
เข้าแพทเทิร์นซิ
กดแล้ว
อย่าง
ขอให้อยู่สีเดียวกับพี่ ขอให้อยู่สีเดียวกับพี่ ขอให้อยู่สีเดียวกับพี่เบา ขอให้อยู่สีเดียวกับพี่เบาเพราะพี่เบาจะไม่อยู่หลายวันแล้วเดี๋ยวคนดูสีเดียวกับพี่เบา
สาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง
มีจริงไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ แบตจะหมดแล้วเหรอ พี่เบา พี่เบาหัวโลนเลย คนละสีกันอีกแอะ อยากกินครัวซองอ่ะ มีครัวซองไหม อุ๊ยอยากกินทั้งสองอันเลยอะเป็นไรสั่งมาเลย สั่งมาก่อน ค่อยว่ากันสั่งมาเยอะๆเลย กินไม่หมดก็ ช่างมัน สั่งมาก่อน ช็อกโกแลตบราวนี่ อุ้ยครัวซองนี่ไงครัวซองหนึ่ง อุ้ยมีโดนัทด้วยโดนัทเคลือบน้ำตาลทุกคน มัฟฟินก็มีอ่ะโอ้ของกินมันเยอะจังวะแม็กเนี่ยชาเขียวปั่น เป็นไรอ้วนไม่เอา โอ้ครัวซองนี่ของอ้วนเลยมึงอะ <laughs>
พอละแค่นี้พอละ หนูกินเยอะไปไหมเนี่ย เบอร์เกอร์กะเบอร์เกอร์ปลา เบอร์เกอร์แม็กฟิตปุ๊บ ชีสเบอร์เกอร์อีกอันหนึ่งเบอร์เกอร์ไก่อีกอันหนึ่งอีก ครัวซองอันหนึ่งชุดปาท่องโก๋อีกหนึ่งชุด400ทั้งหมด กินเยอะไปปะ400
ฮัลโหล
อันนี้บอสเหรอครับ
ว้าสวัสดีค่ะ
บอสเหรอ
รออยู่ดึกจัง
จำกันได้หรือเปล่า
จำได้ใครจะจำไม่ได้
พอจำได้ผมชื่ออะไร
จำได้ ไง ชื่อนั้นน่ะ
ชื่อนั้นน่ะ
เห็นไหม
พี่โจดอทปะ
ย่อให้ โจอ่ะชื่อโจอะไรนะ
หนูจำได้โจดอส
เออนั่นแหละถูกครับบอส
เห็นไหมบอกแล้วว่าจำได้
บอสเก่ง บอสบอสอยากได้สีไหนครับเนี่ยลงไปเนี่ย
สีขาว
ได้เลยบอส
แค่เราแพ้เลยนะสีขาว เอาจริงเหรอ เพื่อนอยู่สีไหนกันน่ะ อุ้ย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 
สีเหลือง
มันเอาจริงนั่นน่ะ อุ้ยโดนลุมเพื่อนเราโดน อุ้ยสีแดงกาวเรา พี่ขอกำลังใจหน่อย ได้ยินไหมขอกำลังใจหน่อย พี่บ้าว โอ้ยสีน้ำเงินจะมาขัดเพื่อ
สีแดงก่อนเอาสีแดงก่อน
หนูชมแล้วพี่
มีใคร มีใครเอาเพนไหมครับ
ซ้ายมือเพื่อนเรา
เอาครับเอาผมเอาครับผมเอา
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
1759ครับ1759อุ้ยขอบมากครับ
มาเล่นมีดแหละ
โอ๊ย เอามาจากไหนโอ้
ผมตายนะผมตายนะ
เกลเกล
ฮะ
ได้
เอา <laughs> โอ๊ยหนูโดน
ผมตายนะสีชมพู
แม่งเหรอกูคนเดียวเหรอวะ
เอาใหม่พี่เอาใหม่
ใครเอา AD ไหมครับ ใช่มีใครขาด AD ไหมผมให้ห้าอัน
เมื่อกี้สีอะไรชนะสีน้ำเงินเหรอ เอาแม่งก่อนเลยสีน้ำเงินน่ะ เฮ้ยมีคนระเบิด
ก่อนได้ปูดเว้ย
พี่อา พี่บ่าว งอนแล้ว งอนแล้วนะ งอนแล้ว
ไม่เป็นไรครับเก่งแล้วครับ
เขาแค้นเรานั่นน่ะเราไปเปิดเขา
อุ้ยแบบนี้ขอโทษลูกโอ้ลูกตื่นลูกตื่นโอ้ขอโทษนะคะจะไม่ส่งเสียงดังอีกแล้ว ลูกหนูตื่นเลยทุกคนซาเฟียตื่นนะโอ้มามีขอโทษนี่มา นี่มาโอ้ไอ้อ้วนเลยไอ้อ้วนเหรอ ขอจับหน่อย เย้ โอ้แก๊งหนูก็อยู่สีขาวอ่ะพี่กะเพราก็อยู่ วิแบตหมดแบตเมาส์หมด ขอไปฉี่ก่อนนะได้นะ ดูพี่เบาไปก่อน เอาค้าง โอเคดูแบบนี้ไปก่อนก็มา ไปฉี่แป๊บ คนสวยดีค่ะ ตียาทิ้งเขาสวัสดีค่ะ ตียาทิ้งเขาตี
รอบนี้สีขาวเขามาดูอะบอส
วิสีขาวจะชนะแล้วเหรอ ว้าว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  สีขาวกับสีฟ้า หนูซาเฟียค่ะลูก หนูชื่อซาเฟียไหม น้องซาเฟีย น้องซาเฟีย น้องซาเฟียทำไมอ้วนจังเลยน้องซาเฟียน้ำหนักกี่โลแล้วคะน้องซาเฟีย ไหนเอามาให้หม่ามีอุ้มซิไหนดูซิหนักจริงไหม ว้าวอุ้มไม่รอดแล้วโอ้น้องซาเฟียหนักจัง โอ้น้องซาเฟียหนักมากเลยโอ้หม่ามีอุ้มไม่รอดหม่ามีอุ้มไม่ไหวอะลูก อ้าวทำไมเป็นสีฟ้าชนะเอา อ้าวแพ้ได้ไงเนี่ย
เอาพี่แพ้ได้ไงอ่ะหนูสายเชียร์ แพ้ได้ไงคะเนี่ยหือ หือ
แพ้ได้ไงไม่รู้หายหมดเลย
อืม
หนูต้องโทษไอ้ผู้ชายนะมันวิ่งมาเปิดก่อนอ่ะ
โทษหนูนี่แหละบอกให้มันไปเปิด
เออเขาไปเปิดก่อนทำไมก็ไม่รู้ หนูไม่ได้อยากทำร้ายพี่เลยแต่พี่อะตรงใจจะทำร้ายหนู
ก็เขาบอกว่าเอาชมพูคืนนะคะเขาบอกเงี้ย
เลย ใช่เหรอใครบอก
ใช่คนในตี้อ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวเอาชมพูนะอยู่ดีเขาวิ่งมาเปิด
พี่ก็เป็นรองสุดท้ายเดียวก็เป็นรองเหมือนกัน
พระรองเหรอ
ทั้งพระรองนางรองนี่แหละ ไม่เกี่ย ถูกไหม
เฮ้อ
ครั้งแรกสีน้ำเงินกับหนู ที่อยู่สีสุดท้ายสุดท้ายสีเดียวโดนกำจัด ของพี่ก็เป็นพระรองเหมือนกัน
จริงๆเขาจะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วด้วย
ของ ของหนูก็จะหมดแล้ว สุดท้ายแพ้ ฮ่า นี้แหละ พี่ยอมอยู่ไหน